ครับ อันนี้เป็นรถตู้พระราชทาน ครับรถพยาบาลฉุกเฉิน ที่สโมสร ไลออนส์ราชสีมา ส่ง ซื้อมาเพื่อ ใช้ในกิจการกุศล มอบให้โรงพยาบาล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับ วันนี้เป็นวันรับมอบส่งรถ